สวัสดีครับพี่น้องนี่มาเบิ่งกินข้าวพี่น้อง กินข้าวนำกันครับอยู่บ้านสวน
กินกับอะไรบอกลุงเนี่ย
ไม่บอก
สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อน
ไม่ไม่บอก
สวัสดีครับ
ไม่บอก
ยกตั้งยกมือขึ้นได้สองยก
อร่อยไหมกินข้าว
ไม่ไม่บอก
อ๋อ
อะไรนะ
ไม่บอก
ไม่บอกอะไร
ดูกุนเชียง
ใครจะขนไม้ช่วยลุงวะวันนี้
ลืม
วิ่งใช่ไหม
โอ้กินข้าวแล้วแข็งแรงไหมไหนดูกล้ามดิ โอ้โห
ข้าวผัดพี่น้อง ข้าวผัดต้มจืด เจียวบองครับ บักม่วง ปลาทอด อาหารอีสานบ้านๆครับ
อืมเก่งเก่ง
มันอ้วนอย่ากินหวานหลาย
ลูกพี่ไง
อ๋อ
<laughs>
มีวินมีเห็ดด้วยมีเห็ดด้วยเอาไหมเห็ด
ดูกล้องหน่อยดูกล้องหน่อย
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับโอ้หล่อแต่วะ
กล้องให้พี่วินหน่อย ดูกล้องหน่อยให้อาต่ายดูกล้อง
ใครจะไปขี่รถกับลุงวันนี้
ยกมือขึ้น
ลุงจะเอาลุงจะเอาตอนนี้ไปทิ้งไปด้วยกันไหม
จะไปซ้ำกั้งสิไปซ้ำกั้งไหม
ไปไหน
นู่นไปไปบนภูเขาน่ะ
ซ้ำกั้งไปแหย่ไข่มดแดงไหม
ไป
เยอะนะ
เอากินกินข้าวอิ่มเลย
ไปไปเอาหอยมาแกงด้วย
เดี๋ยวลุงพาไปกิน
หอยมาแกงด้วยที่ซ้ำกั้งลงน้ำอาบน้ำเลย
มันไม่มีบอ
อืม
มันมีแต่งูแหละ
อืม อืมน้ำทะเลอ่ะมีเยอะ
มันมีแต่งู
ไปไหมไปงมหอยด้วย เอามือนี่เป็นงม เอาอย่ามือจับ
<laughs> อร่อยไหมอ้วน
อย่ามือจับเลย
อร่อยครับ
ไม่หรอกครับ
เอา
กินหมดกี่จานเลย
ห้าตัง
ไป
ห้าจานเหรอ ลุงบอกว่ากินนะกินข้าวให้ให้เสร็จก่อนค่อยกินน้ำ
วินไม่เอาเห็ดเหรอ
แล้วทำไมไม่หิวน้ำเอาดิ
อืม เอาไหม เห็ดนะเนี่ยนะ
ดูกล้องหน่อยดูกล้องหน่อย
มันก็เอาเห็ดให้
กล้องหน่อย
แล้วก็อันนี้หนูกินเต้าหู้ไม่ใช่เหรอ อันนี้เต้าหู้
แซ่บแซ่บพี่น้อง
โอ้ยวินกินผักเป็นด้วยนะปกติเด็กๆเขาไม่กินผักนะเนี่ย
อืม
ทำไมวินกินผักได้ทำไมเก่งจังเลย
เออหมักแตงนะนี่คือไร
อืม
หลานหน่อยครับ กินข้าวเก่งเก่งเหียนไปอิ่มอิ่มไหม อิ่มไหม อิ่มอยู่ใช่ไหม อะไร <laughs> ร้องทำไมอ่ะ
ไปกินข้าวครับ
เรียกเรียกมากินข้าวเลย
ไหนน้องข้าวหอมน่ะน้องข้าวหอมเขาเขาขายปลายังไงหนูขายเป็นไหมได้ดูไหมป้าเอาให้ดูอ่ะ ไอ้จ้า
นี่ก็อยู่
ปลาสดๆร้อนๆจ้า
เต่าอยู่ไหนเต่า
ฮะ
เต่าอยู่ไหน
ไม่รู้
เต่าไหมไหนว่าได้ได้เต่าไหม
อืม
อย่าพูดอย่างนั้นนิสัยไม่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตามมากะหัวตายหรอก
ต้มจืดแซ่บๆพี่น้อง
ฟันว่าไงนะ
ของย่าของย่าย่าขา
ฮะ
ย่าย่าไม่มีแขนย่ามีย่า
อืม
มือย่าขา
ไว้ทำไมถึงฝันอย่างนั้น
เป็นฝัน จะฝันเนี่ยอะไร
อืม
มันก็สิว่าเพิ่นเอาเต่ามาปล่อย ไปจับเต่าแล้วมันก็สิคันเต่าว่าแล้วเพิ่นฝัน
อืม อืม
เสื้อพอ
ผมว่าเอาไปปล่อยลงสระเราดีกว่าเนาะ
ใช่ป่ะมันจะได้มีผักกิน
ให้มันอยู่สระเรา
ไปปล่อยในสระแล้วเนาะ
ตัวใหญ่
อืมเห็นไหมอยู่ในทีวีเห็นไหม เต่าที่ทะเลที่สัตหีบ เยอะเลย
มันชอบกินเต้าหู้
พอแล
โอ้เคพอแล้ว
ว
มันย่าจะกินเลยเต้าหู้ไข่ย่างไม่ได้กินสักชิ้นเลย
งงแล้วเขา
ก็เต่าดิมีจังเยอะจังเยอะ
อืม
หัว
อืม
เอาใครเป็นคนทำอ่ะ
ไม่ยากแหละ
ใครเป็น ฮะ
ไม่ยากแหละ
ใครเป็นคนทำให้ทำไมถึงหวงแท้ เต้าหู้ไข่ย่างไม่ได้กินเลย
ตักเอาเองดิ
อืม อืมอร่อยไหม
โอ้ต้มจืดแซ่บๆสุดยอดเลยต้มจืด
ได้ทำแล้วได้ได้กินอันนี้
ปลาขายบอกเลยปลา
อืม
ได้จะกินกับตำบักหุ่ง
มีเพียง
เอาอีกเหรอ
ข้าวผัดเกลือมันก็อร่อยนะนี่ไม่มีเกลือใส่เลย
อืมข้าวผัดอร่อย วินอร่อยไหม โคตรอร่อยเลยไหม
ใช่
อืม ก็โคตรอร่อยนะ อืมใช่คุณ
เอาแม่งนั่นละ <coughs>
ไก่ไม่
เมื่อวานเดี๋ยวมันเนี่ย
อืม
ทำข้าวเหนียวมะม่วงกินไหม
โอ้ยมันกินด้วย
อืมเหลือต้องเยอะ
เหลือแต่เยอะอ้วน
ทำข้าวเหนียวมะม่วงกินไหม
คุณอ่ะ
เห็นทอดโอ้ยเห็ดเห็ดก็กินเป็นเนาะโอ้เก่งมาก
เก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก
เก่งเหมือนใครวะ
เหมือนพี่น้องอะไร
เนาะ แฟนชื่ออะไรนะ พี่สาว
ที่น้องเรา
เหรอน้องดาวไปไหน
ชื่อชื่อใคร
ไม่บอก
แฟนชื่อน้องดาว
ไม่บอกเลย
แล้วมีตังค์ไปขอเขาป่ะ มียัง มีกี่บาท
ห้าร้อยหมื่น
อืม
ห้าร้อยหมื่นหนึ่ง ห้าร้อยหมื่นหนึ่ง
แม่ติ๋มไปนั่นบ่อยไหมเดี๋ยวนี้เห็นไหมไปไหม
ไม่ไปไม่ค่อยไป
ไปวินทองเอาเอาเอา
ทะเลาะกับแม่
ฮะทะเลาะกับแม่สิ ทำไมถึงทะเลาะกันอ่ะ
อร่อยไหม
หนูไปเอาปลาเขาอ่ะ
ฮะ
หนูไปเอาปลาเขา
ปลาใคร
เอาปลามาจิ๋ม
ทะเลาะกันกับแม่สิ ทำไมอ่ะ
ไอ้กินกุนเชียงไม่ได้เอาเข้าหรอก
กินกุนเชียงอย่างเดียว โอ้ยกินหมดแล้วข้าวผัดเนี่ย
ไก่เข้าไปเลยออกมา
อืมเขาไล่เขายิ่งออกมา
มันจะออกอะไรจริงเนี่ย
มันมากมันมาเคลียร์มันเป็นแต่สร้างเด็กไก่เขาเขาให้กินแล้วมันก็บอก มันไม่เคลียร์อืมหญ้าเขา
ไม่ส่งอะไรจนของแก
มันจะฆ่าให้มักหยองย่ำใดมันสิขายใช่ปะ
แซ่บไหมอ้วน
มันจะขาเขาแซ่บ มันสร้างแท้ๆมันด่ามันไกล
เอาทำไมไม่ทำงาน
ทำอย่างนั้น
มันกินเครื่องไหม
อะไรนะ
เครื่องอยู่ไหนวะ
โอ้ยอย่างนั้นเนี่ย
หายมันเนี่ยเต่าหายมันเนี่ย
ตักเอาเลยมากเลย
พ่อ ไปกินข้าวก่อน
ปวดอ่ะญาติพ่อไม่ได้กินเขาพี่น้อง
เครื่อง
อ้าวเราทำอย่างนั้นยังไงอ่ะ
นี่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 
หากุนเชียง กินของหวานไอ้อ้วนมันก็อ้วนตัว
อ้วงลูก
อร่อยใช่ไหม สุดยอดอร่อยอร่อยอะไรอะอร่อยอะไร เรียกว่าอร่อยอะไร <laughs>
กูดูเต่าดิ
อร่อย อร่อย
เต่ามันกินเร็ว
อร่อยโคตรอร่อยเลยใช่ไหม
บอกแล้วย่าแพ้
ย่าแพ้อะไร
ไม่กินกิน
อิ่มแล้วใช่ไหม
มันเชื่อนี้
อย่าเอามือจะเอาช้อนเอาช้อนเอาช้อนเอามือเอามือมันน่าเกลียดเข้าใจไหม
แล้วทำไหมคะ
ใช้ช้อนใช้ช้อนเนี่ย
คนอื่นเขา
มองไม่เห็น
คนอื่นเขาเอาช้อน
เอาแล้วทำกินอย่างนั้นเนี่ยจะกินอะไรอ่ะ อ้าวตายห่าแล้วโอ้โห
อันนี้อ่ะอ่ะ
เพื่อจะกินกุนเชียง
คนอื่นเขาเอาช้อนตัวเองจะไปเอามือทำไม
เอาพี่โมบอกให้เอาข้าว
กุนเชียงอย่างเดียวสิ
ไปอีก
อร่อยไหม
ไปอีกย่า
อร่อยเลยใช่ไหม
ถึงเรื่อง
อิ่มแล้ว คราวนี้ก็ยกมือ bye bye แล้วอิ่มแล้ว bye bye ครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับผม เป็นวินหมูอ้วนครับ
ไปละ
วินหมูอ้วน bye bye
ไปไหนล่ะ